มันจะมีใครผ่านมาแถวนั้น
เผื่อมันตามเผื่อมันตามเผื่อมันตาม
จะตามเหรอ ใจกล้าไปป่ะเนี่ย
มันเป็นที่
จะตามยันนี่เลย
ตามตามสามคนนี่ผมว่าไม่ work นะ
สามคนแล้วเราต้อง
แต่แต่เห็นชื่อเป็นมิโนโซกาวะเออนั้นหน้าตามเลยกล้า
<laughs>
แม่งผมเกือบโดนคุณผู้ยิงตายที่คาสิโนแม่งจะไปหาตังค์นั่นเลย
นี่อย่ายิงหลวงพ่อว่าหลายครั้งกันเนี่ยก็มีไม่ได้อยู่ในแก๊ง
เออมึงจำไว้ในคนป่าใส่รองเท้าแตะแล้วก็ผ้าผูกหัวเลย
หันไปแล้วตกใจ มันต้องมันต้องโอ้โห มันต้องอยู่ใกล้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยผมไม่อยากนั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้แม่งลงคนละฝั่งคนขับไอ้ยี่แม่งตายง่ายไอ้สัตว์ไม่ขึ้น
ดีไม่รอดเลย
<laughs> นี่นั่ง มามานั่งอ้าว
มันนั่งมัน
นั่งที่คนขับมานั่งที่คนขับ
มันเปลี่ยนไม่ได้อะไรฮะ
อ้าวคลิปเอาเอ้ยเอ้ยผมลงไม่ได้ว่ะ
มาเปลี่ยนที่คนขับ
เฮ้ยมังกี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยมา
ขึ้นมาขึ้นมา
หมอมันขึ้นเลยดิขึ้นเลยดิมันขึ้น
ลง
ขึ้นมาขึ้นมา
ไป
เฮ้ยผมขับเหรอ
เอ้สลับไปก่อนเนี่ย
เออ เออ
หมออามานั่ง
เอาเอา
กดนั่งกดมานั่งกดมานั่ง กดนั่งนี่ไม่ให้เป็นคนขับ
เออ
เออเออใครเป็นคน
เออ
อ่ะ
ขับ
เออมันก็เหมือนเดิมไหมเหรอ
เจ้าแม่ไปเออ
เฮ้ย มิโนลงลงรถไปก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะไม่ขึ้นขึ้นเป็นคนนั่ง
เป็นคนหน้าเป็นคนหน้า
เออ
เอออะไรนี้
แม่งกว่าจะ มันเหมือนเล่นเกมต่อจิ๊กซอว์ไงไม่รู้อะ
เกมไก่ไขปริศนา เราจะไปบุกไหนเนี่ยคุณโฟ
อ่าเลย
ฮะ สามแยกเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปล่า
ผมว่าคุณขับเร็วไปนะผมรู้สึกกลัวๆไงไม่รู้
ชนทีนี่ตายแต่ถ้าคุณฟู่ไง
ชนทีมีร้องเอื้อชนทีมีร้องเอื้อ
ขำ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 
ประมาณสองร้อยกว่าเนี่ย
สามร้อยละ
เฮ้ยข้างหน้ามันเป็นโค้งหักศอกนะเว้ยระวังนะ
เฮ้ยระวังชนขอบสะพาน
โค้งหักศอกมาแล้วโค้งหักศอก
เฮ้ยเอ้ยเออ
เอ้ย นึกว่าชนไอ้เหี้ยนั่นตายอะ
ผมนี่ตัวขับ
แบบโตเกียวดิฟเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
สามแยกคือคนไหม
สามแยกเนี่ยป้ายเยอะคือแฮนด์แบ็กแม่งชนป้ายรอบเดียวแม่งพังเลย
เฮ้ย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 ตีวงกว้าง
เย็ด
ธนาคารอีกแล้ว ธนาคารยังมีคนอีกเหรอ โอ้
เอ้ยโอ้โหชัดเจน
เฮ้ยมันเพิ่งปล้นธนาคารเสร็จไปแม่
รถตำรวจ รถรถตำรวจ
เออตำรวจต้องมาอิน
มันมาวาง spike trap แน่เลย
พาวรถ จะไปไปจ้วงตำรวจมา ไปไหนดีคุณผู้
ออกตะเวนนะนะ
คือเส้นนี้มันถ้าเลยถ้าเลยไปกว่านี้ก็ไม่น่ามีคนแล้วนะ
เดมอนนะ
ราคาอะไรตกวะ ไดมอนด์ราคาแปดพันว่ะคุณผู้ แต่ประเด็นคือไม่
เออโคตรน่าเล่นอะ
เอ็กไม่มีที่งัดแต่ใครมีที่งัดบ้าง
ที่งัดแล้วโอ้นั่นไง
เอ้ย อุ้ยอุ้ยทำไมเลือดมันไม่แปดแปดสิบ
เฮ้ยมีรถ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 ที่ปั๊มมีรถที่ปั๊ม
พวก
ใน ใน
ชิบหาย มันปล้นอยู่เปล่า
ไอหมอไอควายมึงมาอยู่กับกูทำไมกูมาแอบแดกเล็ดกู
<laughs> คือนึกว่าแม่งปั๊มแม่งอยู่ข้างหน้ากู เลยไปแอบตรงหลวงพ่อ
โอ้ยมึงมึงขี้ขาดว่ะ
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ใครใครตัวลอยวะ
ไหนว่ารถกูสู้ ไหนว่ารถ
เฮ้ยคุณฟูคุณฟูคุณฟูเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเอ้ยผมเห็นผมเห็นเขาละเห็นเขาละเห็นเขาละ เห็นเขาละชุดพัง อ๋อ
ไหนอยู่ไหน
หมอ
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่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 ตรงที่ล็อบอะที่ล็อบเลยที่ล็อบเลย
มันมันอยู่ตรงหลังบ้าน
อยู่หลังบ้านตอนเนี้ยคุณสู้ระวังนะ
<laughs> เรามาปอนกันเลยวะ
เฮ้ยเอ้ยมีรถมาไอ้จิ๊บายเอ้ยเออยังไงมันจอดวะจอดเปล่าหมอมึงเตรียมแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมีรถมีรถ
นี่อะนี่เรียกว่าการกระทำของฮีโร่
ต้องแอบมีลังหิน
เฮ้ยมันขับไปนู่นแล้ว
อุ้ยคุณฟู
เฮ้ย โอ้คุณสู้ไป
คุณฟูโอ้โห
นี่
เยส
ตายตาย
โด ไอ้ฟอร์ดมันมีฟอร์ดอีกคันหนึ่งคุณฟูมันผ่านผ่านไปอะ
ปอดปอดปอดไปนู่นแล้วไอ้หมอเราไปที่กระบัง มาแล้ว หมอกลัวลุกขึ้นมายิงเหรอวะ
มันไม่รู้อยู่ไหนอ่ะจะไปเจอเอ้ยมันมาแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยเอ้ยมันไม่รู้อ่ะ มันมันจะขับอ้อมคุณฟู่ หมอจะไปแล้วเราคานดูหมอเร็ว
ใครไปไหน เฮ้ยเฮ้ยชิบหายชิบหาย
ไอ้ชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมันเห็นเราแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 หมอข้างหลังเรามันกำลังยิงคุณฟู่ข้างหลังเรายิงมันหมอลุกขึ้นไปยิงแล้ว
ผมไม่เห็น
มึงมึงไม่เห็นนะตรงนั้นอะยิงมันยิงมัน
เฮ้ยเห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงมันดีหมอเร็วรอเหี้ยอะไร
มันบังอยู่
ยิงดิยิงดิยิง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 
มันบังอยู่มันบัง
หมอเร็วยังไงหมอยังไง
ไปไปไปจุกันฟูดิ
เร็วแดกเลย
อยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
แดกเลยกวน
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
ตอนแรกกูมาห้าขวดข้างหน้าข้างหน้าตัวที่เราปั๊มเลยอะ
จุดจุดที่เราปั๊มครับจุดที่เราปั๊ม กูหมอบก่อนละ
ไอ้หลวงพ่อ
คือกู
เฮ้ยฟู
ยิงดิยิงยิง
ยังไง
มันเห็นป่ะหลวงพ่อเห็นป่ะ
ยังยังไม่เห็นครับยังไม่เห็น
อ๋อมันอยู่หลังล็อกปั๊ม เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ยหมอหมออย่าเพิ่งรีบมา
โอ้โหเข้าหัวกูเลยสัตว์เอ้ย คือ
ตายไปดิเป็นไงไปหลวงพ่อหนีหลวงพ่อ
เรียบร้อย เรียกหมอมามึงเรียกหมอมา
เอ้ยเอ้ยเรียกเรียกหมอ
เฮ้ยตกใจตกใจลีเกือบ
เก็บปืนมัน
เฮ้ย
ยิงเลย
มันใช้ปืนอะไรมันใช้ปืนอะไรมัน
ใจเย็นใจเย็นหมอใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยไปเก็บปืนไปเก็บ
ใช้ปืนอะไร
มัน
ปืน
หมอหมอไปเก็บปืนต้องต้องอยู่กับ
เอาปืนมาเอาปืนมา
คือต้องอยู่กับ
เฮ้ยไปเก็บปืนคุณฟู่ไปเก็บปืนคุณฟู่
อ่าได้ได้ได้คุณฟู่ตายตรงไหนอ่ะ หมอคือเราแยกกันเราจะยิงกันนะดิ
มันใช้ปืน เอ็ม เอ็กซ์ สิบหกว่ะ
หมอหมอเราแยกกันเราอย่ายิงกันนะเว้ยใจเย็น
เราไม่ยิงกัน
แล้วผมเจอคุณฟู่แล้วมีมีฮอกำลังมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บปืนคุณฟู่ก่อน ไอ้มันเก็บปืนยังไงวะ กูไม่เป็นนั่นเนี่ย
เก็บมันจะมีลูกมือมันจะมีลูกมือ เฮ้ยมันยิงลงไปยิงหลวงพ่อ
เอ้ยโอ้โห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 หลวงพ่อโดนยิงหลวงพ่อโดนยิง
เฮ้ยเรากลับกันเลยหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อเรากลับกันหลวงพ่อ
หลวงหลวงพ่อหลวงพ่อจะตายแล้วหลวงพ่ออยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์
อุ้ยมันยิงโดนด้วยว่ะ ใครวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรแม่นอะ หมอกูไม่ไหวแล้วหมอ
เฮ้ยใครยิงใครยิง
เราดิสดีกว่าหลวงพ่อ
ไอ้เหี้ย มันมาจากบนท่อเฮ้อ
ไม่ใช่เหรอ
อยู่ไหนอยู่ไหนหมอหมออย่าดิสอย่าดิสมันเห็นเราแล้ว หมอหมอดิสไม่ได้
เฮ้ยเป็นหนึ่งผมค้างว่ะผมบั๊กยิบหาย
เฮ้ยเอ้ยไม่ไม่ผมผมเป็นผมเป็นหมอละ
เฮ้ยผมบั๊กผมผมกดคือผมกดขึ้นไม่ได้
หมอเราดิสไม่ได้เรา กดตัววาย
ใครโดนใครโดนยิงวะน่ะ
กดตัวโอ้โหชิเก้
ผมกดขึ้นไม่ได้หลวงพ่อ
เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยกูจะปกป้องมึงเองหมอ โอ้โหมึงยิงอะไรของมันก็ได้โอ้ย โอ้ยหมอเข้ากะลาเลยหมอกูอยู่ไม่มาแล้ว หมอหาที่กำบังหัวแล้วหมอเข้ามาเร็วมึงให้กู
คือ บั๊กปิดจิบหายหลวงพ่อมันเป็นทางอย่างนี้ไงหลวงพ่อ
เออว่ะ
ไปหาบ้านบิดบิดหน่อย
เอ้ยหมอมึงออกไปดิ กูเปลี่ยนแม็กรอก่อน
อย่างนี้ได้เหรอวะ
ยิงสู้กันมาดิหมอเร็วเอ้ยโอ้โหหมอมันมันอยู่ข้างบนหัวเราข้างบนนี้ไอ้หมอมันยิงเราแล้ว
เฮ้ยกดแฟบ
เฮ้ยเอ้ยมันจะจอดว่ะหมอชิบหายแล้วชิบหายแล้วหมอ
ยิงมาให้มันจอดดิ
มาแล้ว
ยิงมาให้มันจอดยิงมาให้มันจอดยิงมาให้มันจอด
เจอแล้วหมอ
หาชิบหายวิ่งไม่ออกเลยมึง
เฮ้ยมันเหมือนขนอะไรมาด้วยอุ้ยหลวงพ่อหลวงพ่อมันเข้าหลัง
ลอยครับไงครับ
มีเหรอ
มีหลังมีหลังหลวงพ่อมันผม
ตรงไหน
ตายตายตาย
ศพผมกระเด็นอ่ะ
โยชิปวีมอบตัวไปแล้วก็เกิดใหม่
ส่วนไหนของมึงวะหมอ
อยู่ข้างหลังผมอ่ะศพผมกระเด็นมาจากข้างหลังเลยอ่ะ แม่งเข้าหลังเว้ย
หลวงพ่อดิได้อยู่หลวงพ่ออ่ะ
มัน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 
จิบจิบ
พ่อไม่
มีระบบ combat อะคุณฟู
อ๋อ
มีเสียงปืนปุ๊บมันจะนับสามสิบวิอ่ะ
ถ้ายิงอ่า แต่ว่าถ้าถ้ามันไม่มีเสียงปืนเราก็ดิได้อะ
ไม่ใช่มันต้องรอสามสิบวิอ่ะสามสิบวิปุ๊บพอมันยิง
ถ้าถ้ามันหมดสามสิบวิแล้ว
หมดสามสิบวิปุ๊บเราก็ต้องกดกดใหม่ปุ๊บมันก็จะเป็นไอ abort สิบวิอีก
โอ้โห
แต่ถ้าสิบสิบ
ไอ้ตายแบบมีเกียรติกด respawn ตายแบบมีเกียรติ
ไอ้เหี้ย
หลวงพ่อหลวงพ่อเอาลงไปในน้ำหลวงพ่อมันจะยิงไม่ได้
กด respawn เลยนะเว้ย
เฮ้ยอย่า เฮ้ยเอาไงเอาไง
ยื้อไว้ยื้อไว้เดี๋ยวไปรับ
โอ้โหจังหวะนี้แอบอยู่ในพุ่มไม้เนี่ยไอ้แอบ
มันมันมีคนอยู่บ้านแถวนั้นน่ะ
ไม่รู้ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้น
ไม่รู้
หมอแม่งโดนยิงจากข้างหลังไอ้เหี้ย
ศพผมกระเด็นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลวงพ่อ
คือผม โอ้ยเออตายเออ
เออ
เออจิมมี่
ยิปปี้
จิมมี่
เรียบร้อย
เอ้ย
โอ้ยมันมาอยู่ตรงนี้เลย
กันไหมกันไหม
คือคือเท่าที่ผมสังเกตนะเว้ยบ้านพวกแม่งอยู่แถวนี้เว้ย
เออไม่เกิดโคตรไว
เป็นไงหัวหน้าทีมตายปุ๊บจบเลย
เมลเมลสามเนี่ยไอ้เหี้ยคือบ้านมาอยู่แถวนี้ ผมผมจำได้เลยแม่งเพิ่งโดนคุณฟู่ยิงไป ไม่กลับมาอีกอะ
เรียบ เรียบร้อยเลยอะ
มันมา steal ปืนผมไปด้วย
เป็นมันไม่เก็บพื้นไปวะ
เนี่ยมันไล่